<laughs> ได้ 30 coin จาก Shopee อีกแล้วจ้า ได้ค่าส่งฟรีอีกแล้วนะคะ อยากรู้ทำไงเดี๋ยวบอกให้ มาเราทำกันทำกัน ได้มา 4 รอบแล้วอะ100กว่าบาทใช้เกลี้ยงเลย ไม่รู้ว่า Shopee ได้หรือเราได้นะคะ มาที่แอป Shopee ค่ะนะคะ แอป Shopee เราเลือกไปที่ Shopee Game นะคะ พอเชิญ Shopee Game เนี่ย เราจะเห็น Shopee Farm อยู่นะคะ เล่นตัวนี้ทุกวันนะคะ เราจะได้ตังค์ทุกวันนะคะ ไม่มีอะไรมากเข้าไปที่ Shopee Farm มา Shopee เองเข้า Shopee Farm นะคะ กด Pay Now กด Pay Now ค่ะ เมื่อกี้ได้ไปแล้ว 30 บาท รอบที่ 4 ที่ 5 แล้วละมั้งนะคะ พอจริงๆแล้วเราต้องปลูกต้นไม้ใหม่ แน่ ปลูกต้นไม้ใหม่เขามีต้นไม้ให้เราเลือกเยอะเลยมากเลยค่ะ คือมีแบบ 3 coin ก็คือได้เงิน 3 บาท 1 coin เท่ากับ 1 บาทใน Shopee นะคะ 5 coin ได้ 5 บาท หรือชอบเป็นของรางวัลก็Dairy Queen นะคะ 1 โคน หรือว่าโค้ดรับเงินคืน 20% หรือเก็บภายมันจะมีบอกค่ะว่ามันมีเงื่อนไขของมันนะคะ ทีนี้ตัวเราเนี่ยเราชอบเก็บ 30 บาท 30 coin แต่เขาจะไม่ค่อยมีให้เรา เขาจะมีอีกทีก็ประมาณเราลดต้นไม้ไปสักพักจะมีให้เลือกว่าเราไปแลกนะคะ งั้นวันนี้นะคะ เอา coin เดียวก่อน เฮ้ย หรือ 20 coin ดี อ๋อ 30 coin ไม่รู้มาอีกหรือเปล่า มี 20 coin เอา 20 coin แล้วกันอะ ปกติจะเลือก 30 coin นะคะ เป็นคนโลภขี้เกียจลดบ่อย พอเสร็จแล้วพอเราเลือกต้นไม้ของเราแล้วนะคะ นี่ต้นไม้ที่เราจะดูแลเขายังไงให้ได้ตังค์20 บาทนะคะ พอเราปลูกต้นไม้ของเราเสร็จนะคะ เราก็รดน้ำค่ะ ซึ่งน้ำตัวนี้นะคะจะใช้เวลา 3 นาทีในการรับ 1 หยด แต่ทุกพุธพฤหัสศุกร์นะคะ จะมีโปรโมชั่นพิเศษ ฝนตกแรงบ้างละ ถังใหญ่บ้างละ ให้เรารดน้ำได้ไวขึ้น ถ้าว่างก็แวะเข้ามารดน้ำ หรือแค่ทุกเช้าตื่นขึ้นมารดน้ำนะคะ เราก็จะได้ประโยชน์นะคะ จากการช้อปปิ้งใน Shopee ก็คือเราจะมีเหรียญไว้คอยลดสินค้า ลดราคาสินค้า หรือไว้ลดค่าส่งได้นะคะ โดยตัวนี้นะคะ เราลดคนเดียวมันเหนื่อยค่ะ เราสามารถ ตั้งแก๊งชวนเพื่อนๆรดได้นะคะ โดยการชวนเพื่อนรดน้ำนะคะ ชวนเพื่อนรดน้ำได้ยังไงนะคะ เราก็ชวนไปเลยค่ะ เพื่อนก็รู้จักนะคะ ที่เรารู้ว่าเขามี Shopee แอปอยู่ หรือมีไม่มีเราก็ลองชวนไป ถ้าเขาร่วมรดกับเรานะคะ เขาก็จะมาสามารถช่วยเรารดน้ำได้วันละ 40 หยดนะคะ แต่วันละครั้งเท่านั้นนะคะ ที่เพื่อนช่วยเรารดนะคะ อันนี้จะลองชวนเพื่อนในไลน์ดูนะคะ เลือกไลน์ค่ะนะคะ แล้วก็เลือกชวนเพื่อนรดน้ำนะคะ ซึ่งตัวนี้เพื่อนที่รดน้ำอาจจะแก๊งประจำนะคะ หรือเพื่อนใหม่ก็ได้แล้วแต่เราเลย เรากดไปที่เพื่อนคนนั้นที่เราจะเลือกชวนนะคะ พอกดแชร์ไปแล้วนะคะ หน้าตามันจะเป็นแบบนี้ ช่วยรดน้ำให้เราหน่อย พอเขากดช่วยรดน้ำมา เขาก็ต้องเข้าแอป Shopee นะคะ ก็จะขึ้นให้เขาลดให้เราได้ 40 หยดนะคะ พอเขาลดให้เราแล้ว เราก็ให้เขาชวนเขาปลูกต้นไม้ พอเขาปลูกเหมือนเรา เราก็ไปช่วยเขารดได้นะคะ โดยการดูตรงนี้ค่ะ มันจะมีการแจ้งเตือนจากระบบเสมอค่ะ ว่ามีใครมาช่วยเรารดน้ำบ้างนะคะ นี่นะคะ นี่วันนี้นะคะ เพื่อนมาช่วยรดน้ำเพียบเลยนะคะ คุณธนพรมาช่วยเราไปแล้ว และเราก็ช่วยเขาไปแล้วค่ะ เขาจะขึ้นเลยว่าวันนี้เพื่อนได้รดน้ำต้นไม้ให้เราแล้ว และเราก็ได้รดให้เพื่อนแล้ว เพราะในถังเราไม่มีแล้ว เคล็ดลับดีๆค่ะ เอาไว้เป็นส่วนลดในการช้อปปิ้ง Shopee กันค่ะ ฝากไว้นะคะ ชอบก็ช่วยกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ด้วยนะจ๊ะ มาช่วยกันรดน้ำ หรือกดเข้ามาช่วยเรารดน้ำก็ได้นะคะ ที่รจนาเรืองจ้า บ๊ายบาย